ปวดดิปวดดิ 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 โอเคตอนนี้อาการมีมันเริ่มขนลุกก็แค่นี้ทำไมฉันจึงต้องรีบไปบอกหน่อยเซเอาการมวนท้องมันจากไหนเริ่มมีกลิ่นตดแล้วใช่ไหมมันเป็นอาการอะไรใครก็ได้บอกสักนิดสั่นอะไรกันปวดขี้ปวดขี้ตั้งหาก ห่วงแต่ส้วมนั่นอยู่ไหนเดียวฉันปวดขี้ ขึ้นมาเดี๋ยวจะเข้าส้วมเข้าส้วมไม่ทัน กะกะกะขี้ที่ไหน ส้วมอยู่ในนาขี้จะราดถ้าไม่รีบไปถ้าทำไม่ขี้ตอนนี้เกรงจะไม่ไหว กลัวมันจะราดเลอะตู้ซะก่อนนะถ้าขี้ไม่ทัน ปวดดิปวดดิ ปวดดิปวดดิ แต่ต้องรีบขี้ซะให้เสร็จเพราะตอนนี้ขี้เริ่มเป็นเม็ดต้องทนอีกนิดเดินนิ่งๆเดี๋ยวขี้เล็ดเห็นอยู่หน้าส้วมคนน่ารักใจจริงอยากจะเข้าไปทักแต่ก่อนให้ขี้เสร็จก่อนจะไปทักอีกสักพักสั่นอะไรกันปวดขี้ปวดขี้ตั้งหาก ห่วงแต่ส้วมนั่นอยู่ไหนเดียวฉันปวดขี้ ขึ้นมาเดี๋ยวจะเข้าส้วมไม่ทันไม่ทัน กะกะกะขี้ที่ไหนส้วมอยู่ในนา ขี้จะราดถ้าไม่รีบไปถ้าจะไม่ขี้ตอนนี้เกรงจะไม่ไหว กลัวมันจะราดเลอะตู้ซะก่อนนะกะขี้ที่ไหนส้วมอยู่ในนา ขี้จะราดถ้าไม่รีบไปถ้าจะไม่ขี้ตอนนี้ก็เกรงจะไม่ไหว กลัวมันจะราดเลอะตู้ซะก่อนนะถ้าขี้ไม่ทัน เปล่านี่เปล่าตดถ้าจะบ้าก็แค่ปวดขี้นิดเดียวนะแค่รู้ก็นึกออกจากส้วมทีโว้ยกลัวปวดขี้แทบจะราดนะก็เดินเข้าส้วมห้องข้างๆก็มีแต่ขี้เลอะอยู่ในห้องท้องมันเร่งกูคงไม่รอดเลยตะโกนออกไปแล้วกูปวดขี้ กะกะกะขี้ที่ไหนส้วมอยู่ในนาขี้จะราดถ้าไม่รีบไปถ้าทำไม่ขี้ตอนนี้ก็เกรงจะไม่ไหว กลัวมันจะราดเลอะ โอเคตอนนี้อาการมีมันเริ่มคนลุกก็แค่นี้ทำไมฉันจึงต้องรีบไปบอกหน่อยเซเอาการมวนท้องมาจากไหนเริ่มมีกลิ่นตดแล้วใช่ไหมมันเป็นอาการอะไรใครก็ได้บอกสักนิดสั่นอะไรกันปวดขี้ปวดขี้ตั้งหาก ห่วงแต่ส้วมนั่นอยู่ไหนเดียวฉันปวดขี้ ขึ้นมาเดี๋ยวจะเข้าส้วมเข้าส้วมไม่ทัน กะกะกะขี้ที่ไหน ส้วมอยู่ในนาขี้จะรา